ประตูแล้วมันฝืดนะครับ เพื่อนๆต้องดูคลิปนี้ครับ พอดีผมมีโอกาสได้ รื้อชั้นเฟืองยกกระจกนะครับ นี่ครับคือเจ้าตัวนี้ครับ ก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมมันถึงฝืดนะครับ เริ่มจากอันนี้ครับ อันนี้เป็นเฟืองยกกระจกของเจ้า ฮีโน่ F18 นะครับ ที่มันมีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นจาก นี่ครับ พวก ฟันเฟืองของมันนะครับ มันล้มนะครับ ฟันมันล้มนะครับ แล้วก็ ตรง อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันหลวมนะครับ แกนตรงนี้มันหลวมนะครับ อันนี้ก็เป็นของเจ้านิสสันหัวปี๊บนะครับ นี่ คลาสสิกจัดเลยนะครับ เก่ามาก แล้วก็ได้ลอง เอามาเก็บ ดูนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ ก็เลยเอาอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นของเจ้า Hino F18 นะครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อันนี้เป็นงานถอดแท้นะครับ อันนี้เป็นของ นิสสัน CW 430นะครับ อันนี้เป็นของ Isuzu Rocky นะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โดยส่วนใหญ่เวลาเรา หมุนกระจกนะครับ ถ้าเวลาใช้ไปนานๆเนี่ย มันจะทำให้เฟืองนะครับ เฟืองมัน มีการสึกกร่อนตามเวลานะครับ มันก็เลยทำให้มันฝืดนะครับ อันนี้ของฟูโซ่527 นะครับ อันนี้ก็เป็นของ อีซูซุเดก้านะครับ จริงๆเดก้าเขาจะมีแป้นเหล็กด้วยนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นสิงห์เทคสมอนะครับ ข้างขวานะครับ กองนี้บ้างครับ อันนี้จะเป็นของ NPR 120 นะครับ การ์ตูนนะครับ เป็นมือหมุนนะครับ นี่เป็นของ ดูโทนะครับ นี่เป็นดูโทตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้ว นะครับ อันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มาฝากเรื่องเฟืองยกกระจกไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 092-963-5999 ครับ แล้วก็เบอร์ 081-733-1503 นะครับ แล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ เพจหัวเก๋งรถ10ล้อให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่อง Sakkamol Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ